สวัสดีครับ วันนี้ มาชมดอกโลโฟนะครับ ที่สวนสมบูรณ์ทรัพย์อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับเสน่ห์ภาคอีสาน นะครับเสน่ห์ภาคอีสานใต้ภาภาคอีสานที่ ถือว่าฝนน้อยที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะผมว่าความแห้งแล้งร้อนก็ร้อนสุดยอดความร้อนแล้ว ฝนก็น้อยมากครับดูครับโลโฟ ดอกครับ โอ้โหสวยครับโลโฟนะครับปีนี้มาสวยมากครับ ปลูกมาได้หนึ่งปีแล้วนะครับ นี่ ไม่ใช่ว่าจะเพิ่งมาปลูกแล้วมาถ่ายให้พี่ๆได้ดูนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่คนผ่านมาแถวนี้เขารู้กันนะครับ รู้ว่า ปลูกกระบองเพชร มันคือว่าตายเหมือนว่าดิอืม อืมคนพื้นที่เขารู้นะครับ ว่าผมปลูกมา เป็นปีแล้วนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ ดูดอก โลโฟ นี่ครับดู เมล็ดโอ้เมล็ดดูเมล็ดโลโฟร่วง บางครั้งก็จะงอกเองธรรมชาตินะครับ มันโลนลงมาในในในพื้น มันก็จะมีงอกเองก็มีนะครับ ครับนี่ครับ ดูดอกโลโฟครับ นี่คือโลโฟ นี่ครับ แมลงผสมให้ฝักขึ้นครับนี่ครับ ดูโอ้โหเม็ดมันพุ่นอะ แตกกระจุยกระจายครับ ไม่ค่อยได้เก็บไปเพาะเลยนะครับ ช่วงนี้ถ้าจะเก็บไปเพาะนี่ไม่รู้จะไว้ที่ไหนแล้วครับ ไม้กระบองเพชรพันธุ์ต่างๆ ไม่ต้องผสมแต่แมลงผสมให้ ไม่รู้ว่าผมจะไปทำโรงเรือนกี่ไร่ครับ ถึงจะเพาะหมดนี่ครับโอ้ มีแต่เมล็ดมันเต็มเลยเด่น นี่ครับ นี่ครับ ความสวยของโลโฟ ป้าผมกับเงือดของผมคือกันละว่าปลูกได้ยังไงโลโฟ ครับ แต่ว่าผม มีความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ ว่าไม้กระบองเพชรทุกต้น ก็คือว่า เกิดมาได้ยังไงในบนโลกใบนี้เขาก็ต้องเกิดมาในดินอย่างนี้แหละครับ และเขาก็เอาเข้ามาแล้วก็มาเพาะ ผมคิดนะครับ คิดเล่นๆในสมองของผมเอง นี่แหละครับ ผมจึง นำไม้พวกนี้มาลองปลูกดู นี่นี่ครับ ความสวยของโลโฟนะครับ นี่ครับผม นี่ชุดใหม่ที่ผมปลูกปีนี้นะครับ ปลูกหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ผ่านฝนหนักๆมาก็ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่านี่ครับผิวเขากำลังปรับสภาพครับ เนี่ยฮะดูผิวเขา อาจจะมีรอยไหม้ปรับสภาพครับดูครับ แต่ไม่ตายนะครับ ดูยังมีความ สดชื่นแจ่มใสของเขาอยู่ครับ นี่ครับ ผมจะขึ้นมาครับ ตัวนี้ผมจะปลูกตามผานะครับ ตามแบบสันสันโพ้นนี่ครับดูครับ อาจจะสันนิดนึงนะครับ ดูผมปลูกขึ้นไปแบบนี้เลย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นะครับ นี่ครับ ดูผมจะปลูกมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับผมจะปลูกไซส์เล็กๆอย่างนี้ครับ แนะนำให้ปลูกไซส์เล็กๆอย่างนี้ดีนะครับไม้จะได้แข็งแรงครับ นี่ครับไซส์โลโฟกลางแจ้งต้องปลูกไซส์นี้ขนาดนี้แต่ว่า ต้องดูพื้นที่เนี่ยนะครับการปลูกโลโฟกลางแจ้งนี่เขาชอบหินเยอะๆครับ หินต้องเยอะมากๆไม่เน้นดินนะครับเน้นหินนะครับการปลูกกลางแจ้งเราต้องเน้นหินนี่คือ อ่า พืชแต่ละตัวเขาจะไม่ชอบชอบไม่เหมือนกันครับดูดูต้องเน้นหินครับดินไม่ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะผมว่านะดินใส่ประมาณหนึ่งส่วนสองส่วนแต่หินต้องมาครับต้องเยอะมากๆครับนี่ครับ ครับดูครับดูความสมบูรณ์แล้วก็ออกดอกแบบนี้คือความสมบูรณ์แน่นอนผิวอย่างนี้ ครับคนที่หลงไหลชื่นชอบของโลโฟนะครับนี่ครับ ชมได้มาดูได้ ปลูกง่ายๆครับโลโฟ นะครับผมจะเปิดสวนให้ชมเป็นทางการก็ช่วงฤดู ปลายฝนต้นหนาวนี่ครับช่วงนี้อาจจะยังไม่พร้อมการทางเดินทางอะไรก็ยังไม่ได้นี่ครับ ผมก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้เด้อครับสสวัสดีครับ